สวัสดีครับ บาดนี้มื้อนี้มากินข้าวแลงกันครับ กินกับป่นครับ หรือว่าน้ำพริก นี่ป่นปลาใส่แมงดาพร้อมหอมหินๆ ป่นปลาก็ขาดบ่ได้ลวกผักครับ ผักตำนิลผักตำลึง บักเขือสองหน่วย ลวกผักบุ้งครับ แล้วทางนี้เป็น ต้มยำทะเล ต้มยำทะเลครับ ใส่เห็ดพร้อมเอ้ย มากินนำกันบัดนี้ ข้าวแลงครับ นี่ ข้าวเหนียวมากินนำกันครับค่ำๆ แบบนี้กินข้าวแลง อาการต่อไปเป็นอาการจ้ำนะครับ นี่จ้ำโอ้จ้ำแห้งก็บ่ได้บัดเนาะ ใส่กับลวกผักครับบัด นี่ ผักตำลึง ภาษาไทยภาษาบ้านอีสานว่าผักตำนิล ป่นบ่จ้ำแล้วมันคุย คักแน่ แซ่บครับ อันนี้ซดต้มยำเด้อบัด ต้มยำมีหมึกมีทะเลมีรวม เข้มข้นแท้ๆว่ะ แน่นอนแน่นอน ครับบ่ได้บ่ทันกินข้าวเนาะ มาเบิ่ง มากินนำกัน นี่บักเขือ บักเขือได้ใส่แขวกัดจั่งซี้ล่ะ มา เดี๋ยวมาคุยป่นกัน บรรยากาศในช่วงฝนตกเซาใหม่นะครับนี่บักเขือ กัดบักเขือไป กรอบดีกรอบดี โอ้แซ่บแท้ๆครับ เกลือกับหวานๆ แจ่ว ก็เป็น หอมๆ ถ้าลวกผักตำลึงนี่ มันต้องม้วนใหญ่ๆเดะมันจั่งสะใจเดะ สิมากินทีละม้วนสวยงาม กินทีละม้วนสวยงามเนี่ยมันบ่สวย นี่แหละครับ เอามากินกัน ตามด้วยป่น มา ลวกผักบุ้งมั้ยคือบ่ลองเหรอ ม่วนครับ ม่วนใส่พอดีคำ ม่วนมันพอดีคำ เป็นหยังคือกินผู้เดียวจ้ะเพิ่นกินอิ่มมาแล้วคือกัน มาค่ำครับมื้อนี้ มา กัดบักเขือ ลูกชาย ลูกชายอยากกินนำ <laughs> มากินนำกัน
กินบ่เป็น
อ๋อเขากินมาเป็น เนี่ยเด็กสมัยใหม่ น้อยอันที่จะกินลูกชายผมคือกัน คันแนวสิกินเป็นกินตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งเผ็ดก็กินได้อยู่ แต่ถ้ามาป่นแจ่วเนี่ยบ่ทันได้ นี่เป็นยังเป็นประเด็นหลักอยู่ ที่สิสอนฝึกสอนให้เขากินอาหารอีสานได้ ใครมีเทคนิคนำแนะนำดีๆก็คอมเมนต์มาข้างล่างนะครับ เรากินแจ่วกันต่อไป เต็มถ้วยเลยใกล้หมดแล้ว คุยเอาคุยเอา เป็นแจ่วปลาทูครับ ใส่แมงดาพร้อม แมงดาก็ตัวละ 25 บาท แมงดาแพงเลยแมงดาหอมๆเลย ครับ กินคำไหนก็หอมคำนั้น นี่ครับ เขือกรอบๆ เป็นต้มยำมีเนื้อปลา ดอลลี่พร้อม แล้วก็ใส่เห็ดเข็มแบบนี้แนมเบิ่ง เดี๋ยวเห็ดเข็ม ใส่พร้อมๆกันเลยกับเนื้อปลาดอลลี่ ม่วนๆแป๊บเดียวสิเบิดแล้ว ผักตำลึงก็ได้ ตำนิลก็ได้ เอาใหญ่ๆเลยเนาะ ไปทางอิ่มพู้นเด้อบัด มื้อนี้มาแบบสั้นๆ อิ่มๆ ง่ายๆ <laughs> กินหยังก็อิ่มไวครับผม ช่วงมื้อสองมื้อมานี่มีความสุขหลายในการกิน เฮ็ดหยังก็คือ มีแต่อาการคุยเอาเด้อ กินผู้เดียวเลยเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดคือมันแซ่บแฮงเนาะ แล้วมันก็แซ่บแฮงอีหลี แต่กินนำหมู่ก็เฮ็ดทำตัวแบบนี้บ่ได้เด้ หมู่เขาตูดถ้วยหนีหมดเด้ มาเฮ็ดแบบ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งครับ สำหรับเฮฮา Channel นะครับ กับครูเฮ ครูพเนจร มื้อนี้ก็กินข้าวแลง ถือว่าอิ่ม อิ่มง่ายเนาะ มีป่น ป่นปลาทูใส่แมงดา ลวกผักตำลึง แล้วก็ต้มยำทะเลครับ มื้ออิ่มไวๆ กินได้บ่หลายนะ รักษาหุ่นอยู่ ครับ มื้อนี้ขอลาไปเพียงส่ำนี้ก่อน ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งกันนะครับ แล้วก็ฝากความคิดฮอดไปยังทุกคนนะครับ FC ทุกคน เทิงทีมนักเรียนโนนสมบูรณ์พร้อมละ แล้วก็โรงเรียน ทุกๆ โรงเรียนที่เคยอยู่นำกัน ฮักกันมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวติดตามเทื่อหน้าครับว่าสิพาไปกินหยัง หรือไปเที่ยวไสนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ